คดีปริศนา หายนะขนนก ตัวละครหลัก ดร.อัจฉริยะ แมวเบงกอลสายตาคมกริบ ผู้เชี่ยวชาญคดีลึกลับ สวมแว่นตาผ้าพันคอแดง นกน้อยนิรนาม นกแก้วมงกุฎสั้น เพื่อนซี้ของดร.อัจฉริยะ ขนสีฟ้าแวววาว ผู้ต้องสงสัย กระรอกน้อยซุกซน แมวดำลึกลับ ครอบครัวหนูแฮมสเตอร์ ตอนที่ 1 วันวิปโยคแห่งสวนหลังบ้าน นกแก้วคู่รักของนกน้อยนิรนาม หายตัวไปอย่างลึกลับ พร้อมทิ้งขนสีฟ้าปลิวว่อนบนพื้น ตอนที่ 2 รอยเท้าและกล่องนมปริศนา ดร.อัจฉริยะ พบรอยเท้าเล็กๆ วนเป็นวงกลม และกล่องนมเก่าที่มีรอยแทงเล็บลึก ตอนที่ 3 ปริศนาจากแมวขาว แมวขาวเพื่อนบ้านให้เบาะแสว่า เห็นพาหนะบินได้ ลักพาตัวเหยื่อยามค่ำ ตอนที่ 4 กับดักในโพรงไม้ใหญ่ คู่หูตามเบาะแสไปพบโพรงไม้ที่มีกล่องนมซ่อนอยู่ แต่กลับกลายเป็นกับดักดักสัตว์ ตอนที่ 5 เปิดเผยตัวจริงผู้อยู่เบื้องหลัง กระรอกน้อยสารภาพว่าแกล้งทำคดีเพราะอิจฉานกน้อยมีเพื่อน แต่แท้จริง นกแก้วหายไปเพราะตามผีเสื้อหายาก